สวัสดีครับ ก็อันนี้ต่อไปจะเป็นสูตรเกี่ยวกัน เป็น2สูตรต่อเนื่องครับ ที่เป็นสูตรการลบชื่อที่ซ้ำกัน แล้วก็หลังจากนั้นจะเป็นการนับจำนวนของอำเภอนะครับว่า ในอำเภอมันจะมีคอนบุรีอยู่ 1 2 3 นะครับ แล้วก็ปักธงชัยจะมี 1 มี 2 มี 3 เหมือนกัน ก็คือเราจะไม่ใช้การนับแบบวิธีนี้แล้วก็มาคีย์ครับ เราจะใช้สูตรในการ นับ ตัวหนังสือให้ออกมาเป็นตัวเลข ก็ไปดูสูตรแรกครับก็จะเป็นการลบชื่อที่ซ้ำกันทำการคลุมชื่อทั้งหมดมาก่อน copy ออกมา แล้วก็มาวางทางด้านขวา วางไป ก็จะมีชื่อนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ไปเลือกแท็บบาร์ข้างบนนะครับ ที่มีคำว่าข้อมูลนะครับ แล้วก็ไปคลิกที่รายการ เอารายการที่ซ้ำออกนะครับ มันก็จะเลือกเฉพาะคอลัมน์ H ที่เราคุมอยู่ มันก็จะลบ ให้เหลือชื่อที่ไม่ซ้ำกัน ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้ อันนี้เป็นสูตรที่ลบ ชื่อที่ซ้ำกันนะครับ หลังจากนั้นจะมานับจำนวนของอำเภอคอนบุรีนะครับ ว่าอยู่ใน Data ของเราเนี่ย มีข้อมูล มีอยู่กี่ คอนบุรี ก็ตอนนี้จะนับได้ 1 2 แล้วก็ 3 นะครับ ก็ อันนี้เราจะใช้สูตรคำว่า count if นะครับ ใส่วงเล็บ หลังจากนั้นจะขึ้นคำว่า range นะครับ range ก็คือพื้นที่ที่เราจะให้มันนับนะครับ เราก็คุมไป ก็ข้อมูลทั้งหมดนะครับ หลังจากนั้น ใส่คอมมาหนึ่งครั้งเป็นจุดหนึ่งคำสั่ง เป็นคำสั่งที่สองคือ criteria criteria คือเงื่อนไขที่เราจะให้มันไปนับก็คือ คอนบุรี ตรงนี้ที่เราจะให้มันไปนับของคอนบุรีที่อยู่ในนี้นะครับ หลังจากนั้นทำการกด enter นะครับ ก็จะรับได้ว่าเป็น 3 นะครับ คราวนี้เราก็จะทำการ ดึงมันลงมานะครับ ขอแจ้งนิดนึงครับ ก็ถ้าเกิดไอตัวสูตรพวกนี้ครับ ถ้าเกิด เราคุมแบบเป็นพื้นที่ เวลาเราดึง ลงมาเนี่ยกรอบด้านซ้ายมันจะขยับตัวไปด้วย ให้เราทำการล็อกพื้นที่ของมันก่อน ก็คือสีน้ำเงินนะครับ เรากด F4 หนึ่งครั้ง แล้วก็ข้างหลังก็คือกด F4 ให้มันล็อก อย่างนี้เรามาดูพอเราดึงลงมาแล้ว ข้อมูลที่อยู่ตรงนี้มันก็จะไม่ขยับ อันนี้ก็ไม่ขยับ แต่สังเกตว่าสีแดงนะครับ สีแดงจะขยับตามเพราะว่าเราไม่ได้ล็อกนะครับ H3 ก็พอเราเขียนสูตรเสร็จแล้วเราก็ดึงลงมาครับ ก็จะได้ข้อมูลตามตรงนี้โดยเราที่ไม่ต้องมานับ 1 2 3 แล้วก็มาคีย์ ก็เราจะใช้สูตร COUNTIF ในการนับ อันนี้เป็นสูตร COUNTIF นับจำนวนของตัวหนังสือ